เพื่อนจ๋ามากินขนมเส้นกับปูเป้นะคะ น้ำยา ปลากับไอ้น้ำยาป่า ป่าปลาร้า คนชอบ จะหกไหม ไม่หกหรอก แต่ก็อยากจะกินนี่ มีหัวปลีด้วยค่ะเพื่อนๆขาของคู่กันเนาะ เนี่ย ไปบอกได้เลยนะว่า แซ่บสุดๆ กินแซ่บกินนัวก็ครัวรุจิรานี่แหละจ้ะ ดูถั่วโอเคดูถั่ว โอ้ยแซ่บโอ้ หัวปีนะคะ หวานหวานถ้ายังอ่อนๆสดๆนะเนาะ หัวปีนะคะอร่อย เขาจะออกฝาดๆหวานๆเนาะ มีผักนี้ด้วยแล้วก็ นี่ มีผักลวกด้วยค่ะที่รักขา มากินละกัน มันแซ่บ ขออนุญาตใช้มือนะคะ ที่รักขาเปล้างแล้วนะ เนาะล้างสะอาดทุกทีแหละเวลาเองจะกินข้าวกินน้ำเนาะ อร่อยอร่อย แซ่บมาก แซ่บหลายๆ อันนี้ผักบุ้งนานะคะ มาเด้อมาเด้ออร่อย กินกับผักแบบนี้จะใช้ช้อนยังไงเนาะต้องใช้มือ มาหยำหยำยุ้มยุ้มหยำหยำไปอีกอะแซ่บหลาย น้ำยา ป่า ปลาป่า อร่อยทุกอย่าง อร่อยทุกอย่าง ทุกอย่างทุกแนว <laughs> มันเยอะก็เป็นแบบนี้แหละ ถ้าไม่ค่อยมีก็จะกินหย่อมๆเนาะคนเราเนาะ เดี๋ยวเอาหัวปีวางไว้ตรงนี้ก่อน หัวปีเป้ก็กินบ่อยๆอะ อันไหนที่กินบ่อยๆแล้วเราก็ เริ่มจะนั่นเนาะต้องเปลี่ยนอย่างใหม่ ผักบุ้งลวกนะยังไงก็อร่อย หัวปีอะ ถึงกินบ่อยได้ก็ยังว่าแหละ มันแซ่บเพื่อนๆมา อร่อย ของชอบ มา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  ใครจะมากินกับปูเป้ก็มาเด้อจ้า อืม อืม